วัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง ตาสตูดิโอนะครับผมวันนี้สิมาทดสอบตู้มาตินนะครับผมของ ค่าย CNC Home นะครับผมของช่างอ้อยนะครับผมอยู่สมเด็จนะครับ นี่ครับผม เอียว118นะครับ ตู้ช่างอ้อยครับผม นี่ตู้มาตินครับ By.CNC Home นะครับผมเป็นดอก Silencer ครับอยู่นี่ เสียงกลางคือกันครับเสียงกลางของตาเศร้านะครับผม สิพามาเบิ่งครับเสียงจะเป็นยังไง นะครับ ขออนุญาตต่อสายก่อนนะครับเด้อ นะกับรูปร่างดีนะครับผมสำหรับ หอประชุมนะครับผมงานน้อยๆแบบนิ่มๆนะครับผมใส่ได้สบายเลยนะครับ แต่ขออนุญาตต่อ สายแล้วจะมาฟังเสียงกันเบิ่งครับอันนี้เป็นเซต power ที่ใส่เปิดนะครับผม คอร์ดของ S Series นะครับ คอร์ด S Series power ของ SAE นะฮะ นะครับนี่แรกเดียวครับผม เดี๋ยวจะมาฟังเสียงกันเบิ่งนะครับขออนุญาตเปิดจักครู่ครับนะครับผม ครับหน้าตา ของ S Series นะฮะ ชอบเบิ่งครับผม เปิดหน้าตาเครื่องมาแล้วครับ สวยงามครับผม นี่ อยากได้ก็ขายนะครับด้วย S Series นี่ ติดต่อได้ครับ ใช่ละอินเทอร์เน็ตคือพวกเขา เชื่อมต่อมีกันครับผม จะมาฟังเสียงกันเบิ่งครับเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันออกช่องใดนะฮะ ว่า EQ ยังผมก็ อันนั้นแหละ ขออนุญาตแฟด EQ ก่อน เพราะว่าเฮ็ดใส่ตู้อีกตู้หนึ่งนะฮะ เพราะเฮ็ดใส่อีกตู้อยู่ นั่นนะครับผมอันนี้ก็ขออนุญาต เดี๋ยวจะมาตัดทีหลังเนาะ เอาไปยังซีซะก่อน บ่รู้ว่ามันตัวใดนะ นี่ก็ลงไว้ศูนย์นะฮะ ไว้ศูนย์ โอ้ ของ S Series นะครับผมเสียงกลางนี่ ก็ยัดแฟตก่อนนะครับ อันนี้สิเบิดใส่แบบ ว่ามันจูนนะครับอันนี้เป็นการเฮ็ดคร่าวๆนะครับผมเพื่อที่ทดสอบฟังเบิ่งนะฮะ ว่ามันเป็นยังไง แต่ฟังบอประมาณนี้ครับอันนี้เป็น limiter อันนี้เป็น delay ครับผม delay บ่ได้เฮ็ดเพราะว่า บ่ได้อันนั้น เอาฟังกันเบิ่งครับบัดนี้ เปิดเพลงกัน ช่อง mix นะฮะ ครับ power SAE ครับผมนี่แหละ เซตตู้มอนิเตอร์ครับผม อันนี้เป็นตู้ที่ใส่ออกงานนะฮะ ที่ให้ส้มตู้มาตินครับผมเสียงเป็นยังไงโทนยังไง สำหรับงานแบบใดนะครับเป็นตาใส่บ่ ยังไม่จะคลิกหาเนาะ สัญญาณเขาละ ผมสิเปิดเพลงใน YouTube เอานะฮะ เพื่อป้องกันลิขสิทธิ์นะครับ พาเบิ่งสภาพตู้ก่อนนะครับผม นี่ครับต่อเรียบร้อยแล้ว ตู้มาตินครับสวยๆเลย นี่เป็นตู้แบรนด์ของตาเศร้าเองนะฮะ เตียวครับผม สั่งตัดโดยเครื่อง CNC ฮะผม เป็นยังไงฟังเสียงกันเบิ่งครับ ฟังเสียงกันเบิ่งครับบ่ได้เปิดดังนะครับผม
หาเนี่ยปะ ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดเลยเนี่ย ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดพงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆแต่ความเหงาเขาเต็มห้องใจ จากตามาเกือบ2 ปี อยู่ราชธานีเมืองไทย แดนดินถิ่นสตอพักใหญ่ ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแว่วดังสะกิดเตือนใจ ร้างไกลพี่คงจำได้ ฟังมนต์หน้าหนาว สาวสู้ทน รอฝนรอคอยข่าวฝนลา
เรื่องเก่า
ชัดเจนดี
เว้า บ่เศร้าเด้อละมันเรื่องเจ้าเด้อละมันเรื่องเจ้าเด้อละมันเรื่องเธอ เรื่องเศร้าแต่โดนมาคิด
เจบินมีแต่เศร้าคนละอัน
สิป่าผัวนั้น แต่ใจฉันละยังหัก